ครับกับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี กุมารทองบางพะเยาทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่อง เครื่องรางของขลังนะครับกับกับผมกุมารทองบางพะเยานะครับวันนี้นำพระสวยๆครับมาแบ่งปันนะครับจะมีอ่าชินราชอินโดจีนนะครับมีพระกิ่งวังหน้าเปียกทองนะครับอ่าพระกิ่งปวเรศพระกิ่งอ่าวัดบวรนะครับแล้วก็จะมีพระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้จานเต็มสูบนะครับสวยๆเลยนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวมาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับองค์แรกชิ้นแรกนะครับ จะเป็นชินราชอินโดจีนครับผมองค์นี้เป็นพิมพ์หน้าเสาห้านะครับอ่าพิมพ์หน้าเสาห้าสภาพสวยครับ อ่าสภาพสวยนะครับผมใต้ฐานนะครับอืมก็จะมีอ่าต่อโค้ดนะครับธรรมจักรอกเรานะครับนี่ฮะธรรมจักรอกเราสวยดูง่ายครับสวยดูง่ายนะครับองค์นี้น้ำทองกระจายนะครับองค์นี้น้ำทองกระจายนะครับ อ่าองค์นี้เอาพันหนึ่งนะครับหนึ่งพันบาทนะครับชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับต่อไปองค์ที่สองรายการที่สองเป็นพิมพ์ต้อนะครับ อ่าเป็นพิมพ์ต้อนะครับ อ่าสวยเช่นกันนะครับพระชุดนี้สวยดูง่ายครับ อ่าพระชุดนี้สวยดูง่ายนะครับอ่ามีต่อโค้ดธรรมจักร นะครับอกเรานะครับองค์ที่สองนะครับต่อไปองค์ที่สามครับองค์นี้ก็น้ำทองกระจายเช่นกันนะครับ อันนี้องค์ที่สามนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเอา หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับอ่าต่อไปนะครับอีกองค์หนึ่งครับนะชินราชอินโดจีนครับผม องค์นี้น้ำทองเดิมๆนะครับ อ่าน้ำทองเดิมๆนะครับสภาพสวยนะครับ อ่าสภาพสวยนะครับผม หนึ่งพัน นะครับ อ่า หนึ่งพัน บาทนะครับอ่าต่อไปนะครับ องค์นี้นะครับก็เห็นกระแสทองตามตามซอกตามองค์พระเลยนะครับกระแสทองตามซอกตามองค์พระนะครับ อ่าถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอ่าต่อไปนะครับมาดูเป็นพระ อ่าต่อไปนะครับมาดูเป็นรายการพระกิ่งนะครับ อ่าพระกิ่งอันนี้เป็นเปียกทองคำนะครับ พระกิ่งเปียกทองคำแท้นะครับมาชุบทองนะครับชุบทองแล้วแหละครับ ใต้ฐานจะต่อโค้ดวังหน้านะครับ อ่าด้านหลังรอห้าปวเรศนะครับ อันนี้องค์ที่หนึ่งครับผมองค์ที่หนึ่งครับ เอาพันหนึ่งนะครับหนึ่งพันบาทนะครับ ต่อไปองค์ที่สองนะครับอันนี้องค์ที่สองครับ สวยๆเลยนะครับอันนี้องค์ที่สองตอกเลขเก้านะครับอันนี้องค์ที่สอง อ่าต่อไปองค์ที่สามนะครับ จะเป็นพิมพ์ ห่มคลุมนะครับ อันนี้องค์ที่สามนะครับ พิมพ์ห่มคลุม อันนี้จะมีตอกจปรรห้านะครับ อ่าวังหน้าเช่นกันนะครับ อันนี้องค์ที่สามนะครับ พระกิ่งเอาองค์ละพันนะครับ ต่อไปองค์ที่สี่ครับ องค์ที่สี่ นะครับสวยๆเลยนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปองค์ที่ห้านะครับ อืมอันนี้องค์ที่ห้าครับผม ขออนุญาตไปไวหน่อยแล้วกันนะครับ ไม่ทันยังไงแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้ นะครับ ต่อไปองค์ที่หกครับมาในองค์ที่หกครับ อ่าสวยคลาสสิกนะครับ องค์ที่หก ต่อไปองค์ที่เจ็ดนะครับ อ่าเจ้าของเดิมเขาชอบเก็บสะสมนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ ต่อไปองค์ที่แปดครับ เนื้อเปียกทองสวยๆนะครับ อันนี้องค์ที่แปดนะครับ ต่อไปนะครับ องค์ที่เก้านะครับ รายการที่เก้านะครับ อันนี้องค์ที่เก้านะครับผม อ่าชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ อันนี้องค์ที่สิบครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่ารายการต่อไปจะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์ กลักไม้ขีดนะครับอ่าหลวงปู่ทวดพิมพ์กลักไม้ขีดนะครับ สองสี่เก้าเจ็ดครับหายากนะครับ องค์นี้เอาพันหนึ่งนะครับ มีสององค์นะครับอ่ะมีสององค์นะครับ เอาองค์ละหนึ่งพันบาทนะครับ หนึ่งพันบาทนะครับ อ่าชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปมาดูเป็นพระปิดตานะครับ อ่าปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ เมฆพัดนะครับเมฆพัดนะครับหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ครับ มีจานนะครับมีจานเต็มสูตรนะครับ นี่ฮะมีจานสวยๆเต็มสูตรเลยนะครับเอาองค์ละพันนะครับ อ่า อันนี้องค์ที่หนึ่งครับหนึ่งพันบาทนะครับ อ่าต่อไปองค์ที่สองนะครับ จานสวยชัดเจนนะครับองค์ที่สองหนึ่งพันนะครับ ต่อไปองค์ที่สามนะครับ อันนี้องค์ที่สามครับ องค์ที่สามนะครับองค์นี้ก็เอาหนึ่งพันนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่สี่ครับผม อ่าองค์ที่สี่ครับ หนึ่งพันบาทนะครับ ต่อไปองค์ที่ห้าครับผมมีอยู่สิบองค์มีสิบเอ็ดองค์นะครับ องค์ที่ห้าครับผมมีจานนะครับ หนึ่งพันต่อไปองค์ที่หกครับเป็นพิมพ์ข้าวต้มมัดนะครับ องค์ที่หกนะครับหนึ่งพันบาท ต่อไปองค์ที่เจ็ดครับ อ่าในองค์ที่เจ็ดครับผมหนึ่งพันนะครับ ต่อไปองค์ที่แปด นะครับอันนี้องค์ที่แปดนะครับผม ต่อไปองค์ที่เก้าครับ อ่าเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับอันนี้องค์ที่เก้านะครับ รายการต่อไปองค์ที่สิบ องค์ที่สิบครับ แล้วก็องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ อ่ะชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับผมขอบคุณครับ